สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้พบกันเป็น อี พี ที่แปดสิบแล้วนะครับเนาะ ในรายการพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับผมโดยช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ หากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับผมในเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ไอ ดี ไลน์จะเป็น แอท หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผม วันนี้ผมได้นำพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบแปด รายการนะครับหากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ กติกาเหมือนเดิมนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถแจ้งเป็น อี พี นะครับผมอย่างเช่น อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่แปดสิบนะครับ แล้วก็แจ้งเป็นหมายเลขด้านบนมุมซ้ายด้านบนของมือถือพี่ๆทุกท่านหรือว่าเป็นบนจอทีวีนะครับผมก็จะมีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่ๆท่านใดสนใจปิดรายการไหนก็แจ้งเป็นหมายเลขนั้นได้เลยนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็แจ้งมาเข้ามาได้เลยนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจก่อนที่จะแจ้งว่าปิดนะครับเนาะหากแจ้งว่าปิดแล้วผมก็จะปิดรายการนั้นให้พี่ๆเลยนะครับมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับผมในรายการที่หนึ่งนี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ เหรียญนี้จะอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูแต่ละรายการนะครับผมอย่างช้าๆชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับผมหากมีเสียงรบกวนอย่างไรผมขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมนี่นะผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นแรกนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันให้ชอบนะครับผมหากชอบใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ไลน์ แอท หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับเบอร์นี้ก็สามารถใช้แอดไลน์มาได้เหมือนกันนะครับผมทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สองนะครับผมขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ ในรายการที่สองจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะผมพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นแรกนะผมเนื้ออัลปาก้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมกรอบ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ในรายการที่สองนี้ผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่หนึ่งกับรายการที่สองพร้อมกันนะครับผม มีราคาพิเศษให้นะครับผมสำหรับพี่ๆที่สนใจทั้งสองเหรียญนะครับผมสามารถทักมาคุยกันได้เลยนะครับผมจะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือหากพี่ๆท่านใดสะดวกโอนก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม นี่นะครับผม นี่เป็นรายการที่สองนะครับเนาะ หรือหากสนใจเช่าบูชา สอง องค์ขึ้นไปนะผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมแล้วก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมลองทักมาสอบถามกันได้นะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามนะครับผม ในรายการที่สามนี่จะเป็นหนุมานนะครับผมหนุมานนะครับผม หลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะ เป็นกรอบพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมนี่นะครับผมเป็นหนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับ ตัวนี้ผมแบ่งปันให้ราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกพร้อมขึ้นคอขึ้นคอห้อยบูชาแบบนี้เลยนะครับผมหากถ้าพูดผิดอย่างไรก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ นี่นะครับในรายการที่สามนี้นะครับเนาะ หนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับผมลองดูพร้อมกันไปอย่างช้าๆเลยนะครับ ผมจะพยายามลงกล้องให้พี่ๆดูทุกมุมเลยนะครับเนาะ สีที่พี่ๆเห็นในคลิปวิดีโอนี้ก็จะตรงจากอองค์จริงๆเลยนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับผม ลองชมกันให้ชอบนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็ครบ หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามช่องวัตถุมงคลสีทิศนี้ตลอดมานะครับผมขอบพระคุณมากๆจากใจจริงเลยนะครับผม นี่เป็นรายการที่สามนะครับเนาะ หนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่นะครับผมในรายการที่สี่นี่ก็จะเป็น หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมพอดีผมได้มาพร้อมกับซองแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมแกปล่อยมาแบบนี้ผมก็รับเช่ามาแบบนี้เลยนะครับผมในรายการที่สี่นี่ผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับเนาะ สนใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมจะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมนี่นะครับผมเป็น ไลน์ แอดแล้วก็เบอร์โทรนะผมสามารถแอดมาได้หรือว่าโทรมาได้นะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้านะครับผมในรายการที่ห้านี่จะเป็น สิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะผมสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่ห้านี่ผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผม จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจเอ่ออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์นี้ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถทักมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเอาออกยากนิดนึงนะครับเนาะในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกนะครับผมในรายการที่หกนี่จะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่ผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผมลองดูลองชมให้ชอบให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสนใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมจะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมนี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อี พี นี้นะครับผมจะลงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะผมในรายการที่เจ็ดนี่ก็จะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษเหมือนกันนะผมกับรายการก่อนหน้านี้นะครับผม ในรายการนี้ผมก็ขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ แบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับพี่ๆหากพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วหรือว่า สนใจอยากเช่าบูชาก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผมก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดนะครับผมในรายการที่แปดนี่จะเป็นนาคปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้ดูอย่างช้าๆเลยนะครับผมนาคปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมในรายการนี้ผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ แบ่งปันให้ราคานี้เลยนะครับเนาะห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผม จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผมหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะครับผมแปดรอบนาคปรกนะครับผมสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หายากมากแล้วนะครับเนาะ พระหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเนาะ สนใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้ก็รายการที่แปดแล้วนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้านะครับเนาะในรายการที่เก้านี่ก็จะเป็นเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยนะผมเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะผมเหรียญเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ไตรมาสห้าเก้านะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ในรายการที่เก้านี้ผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะไตรมาสหลวงพ่อรวยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ต่อโค้ดด้วยนะครับเนาะ นี่นะครับผมหากมีเสียงรบกวนอย่างไรผมขออภัยด้วยนะครับ ต่อโค้ดสามหกสามนะครับผมเลขสวยเลยนะครับเนาะนี่นะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ ในรายการถัดมานะผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับ ในรายการที่สิบนี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นชนะจนนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมต่อโค้ดหกสองเจ็ดนะครับผม เหรียญหลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับผม เนื้อทองแดงรมดำนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับ ในรายการนี้ผมแบ่งปันให้ราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมจะส่งฟรีทุกวันนะครับ หรือหากพี่ๆท่านใดสะดวกโอนนะผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม ลองทักมาคุยลองทักมาสอบถามกันได้นะครับผมพ่อค้าคุยง่ายใจดีนะครับ นี่นะครับผมในรายการที่สิบแล้วนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมในรายการที่สิบเอ็ดนี่ก็จะเป็นขออนุญาตนะครับพอดีมือไปชนกล้องนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดสักครู่นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม พร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลยนะครับผมในรายการนี้ผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับเนาะ หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผม ลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผม วิดีโอนี้ผมจะลงวันเอ่อเวลาหกโมงของทุกๆวันนะครับฝากพี่ๆกดกระดิ่งติดตามไว้กันด้วยนะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับ ในรายการที่สิบสองนี่ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะผมพระปิดตาเม็ดกระดุมนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ในรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผม สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับผมในรายการที่สิบสามนี้จะเป็น พระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จอยู่ในกรอบสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมกรอบพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับบ้านนี้แกชอบสะสมพระสมเด็จนะครับผมเป็นพิเศษนะครับผมเลยไปขอแบ่งปันมานะครับผม อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมนี่นะครับผมสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อยังสวยๆอยู่เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ ลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับเนาะในรายการที่สิบสามนี้นะครับผมพระสมเด็จอยู่ในกรอบพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาแบบนี้นะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมช้าเอ่ออาจจะไม่ทันนะครับผมก็อาจจะเป็นสิทธิ์ของพี่ๆท่านอื่นไปนะครับผมใครเห็นวิดีโอนี้ก่อนก็สามารถทักมาสอบถามกันดูก่อนได้เลยนะครับ รับประกันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมจะรับพระตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมในรายการที่สิบสามนะครับเนาะพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์เส้นด้ายนะผมสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผม ในรายการที่สิบสี่นี้นะครับผมขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ ในรายการที่สิบสี่นี้จะเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับในรายการนี้ผมก็ขอแบ่งปันในราคาเท่ากับองค์ก่อนหน้านี้เลยนะครับเนาะ หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระสมเด็จเกศชโยนะครับ เก่าเดิมเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับ สำหรับรายการที่สิบสี่นี้นะครับเนาะบ้านนี้แกชอบสะสมสมเด็จนะครับผมเป็นพิเศษเลยนะครับแกจะเลือกสะสมเป็นองค์แบบนี้เลยนะครับอันนี้ด้านหลังจะเป็นหลังปิดนะครับผม ลายแกะสลักก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับเนาะ ในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมานะครับ จะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับ สำหรับรายการที่สิบห้านี่ก็จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับผมพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับในรายการนี้นะครับผมผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคานี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมในรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะครับผมอันนี้จะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรหรือว่าพิมพ์อะไรนะครับพี่ๆท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะผมเนื้อมวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยครับผมพี่ๆท่านใดเช่าบูชาไปแล้วไม่จำเป็นต้องที่จะต้องไปเลี่ยมอีกรอบนะครับผมอันนี้สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับ กรอบสวยมากนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับลองดูลองชมกันให้ถูกใจได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกรุกำแพงหรือเปล่านะครับเนาะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับผมในรายการที่สิบหกนี่จะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ ในรายการนี้นะผมเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังหนุมานนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ปีพศสองห้าห้าสามนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมสนใจอย่างไรสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม แจ้งเป็นหมายเลขด้านบนมุมซ้ายนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็น อี พี นะครับผม อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่แปดสิบแล้วนะครับ ในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ในรายการที่สิบเจ็ดนี่จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ในรายการนี้ผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผมจัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับผมจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะครับผมสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับผมในรายการที่สิบแปดนี่จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมก่อนได้นะครับผม ในรายการนี้ผมขอเปิดในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ถูกใจอย่างไรสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะผมจะส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจอย่างไรสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ พ่อค้าคุยง่ายนะครับพี่ๆลองทักมาคุยมาสอบถามดูกันได้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ ในรายการที่สิบเก้านี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ อยู่ในกรอบเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมหรือหากพี่ๆท่านใดจะเช่าไปเก็บสะสมก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามีเก็บผิวไว้ให้แล้วนะครับผมไม่ให้ผิวโดนอากาศนะครับเนาะเจ้าของเดิมแกเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับสำสำหรับรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมลองดูลองชมก่อนได้นะครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะผม หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหรียญหลังอาจารย์ทีมนะผมครูวิสัยโสพลนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับ ในรายการที่ยี่สิบนี้ผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งฟรีเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสนใจอย่างไรสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม พระ ที่พี่ๆจะได้รับรับรองสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบใจนะครับถูกใจอย่างไรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อให้เป็นกำลังใจ ให้ผมนะครับผมได้เป็นนำพระสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆอีกนะครับผมพระบ้านนี้แกเก็บไว้อย่างดีแต่ละองค์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็จะเป็นชินราชใบเสมานะผมพระชินราชใบเสมานะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขอแบ่งปันในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผม แบ่งปันในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะ สนใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ พระชินราชใบเสมานะสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชาอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ในรายการที่ยี่สิบสองนี้อันนี้เป็นพระนี่ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะเจ้าของเดิมแกไม่ได้แจ้งไว้นะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ราคานี้เลยนะครับผม หกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผม อ๋อนี่ผมลองดูข้อมูลนะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะผมอยุธยานะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสนใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมมีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับผมทักมาคุยทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับผม นี่นะครับผมไม่เช่าหาไม่บูชาไม่ว่ากันนะครับผมทักมาคุยกับพ่อค้าก่อนได้นะครับผมพ่อค้าคุยง่ายนะครับผม คุยถูกใจลดให้ได้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสามนี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะผมเหรียญกลมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้จะมีรอยจานด้วยนะครับผมองค์นี้จะมีรอยจานหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่นะผมผมจะลองนำสะท้อนกระแสงไฟให้ดูนะครับ สวยมากเลยนะครับผมในองค์นี้นะครับ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ รายการที่ผมขอแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับเนาะแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมลองดูลองชมก่อนได้เลยนะครับ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับพี่ๆชอบใจถูกใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ พี่ๆท่านใดเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม สวยมากเลยนะครับเนาะ มีเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี่จะเป็นกุมารทองหลวงพ่อกวยนะผมปี หนึ่งห้า เนื้อตะกั่วนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการนี้ผมจะขอลงกล้องแบบไปไวๆหน่อยนะครับผมพอดีผมกลัวผิดกฎทาง YouTube นะครับเนาะ ในรายการนี้ผมเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับ กุมารทองหลวงพ่อกวยปี หนึ่งห้า เนื้อตะกั่วนะผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็จะเป็นพระปิดตานอหัวเข่านะครับผมเนื้อชินตะกั่วนะครับผมวัดโคนอนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะผมปีพศสองห้าหนึ่งห้านะพร้อมของเดิมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะผมด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะผมพระปิดตานอหัวเข่าเนื้อชินตะกั่วสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับเนาะในรายการนี้ผมแบ่งปันให้ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะผมแบ่งปันให้ราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรผมจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมเบอร์โทรนี้สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สนใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ พระปิดตานอหัวเข่านะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับผมลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผม ในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ในรายการที่ ยี่สิบหก นี่เป็นพระขุนแผนนะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ เนื้อก็จะเป็นองค์ลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่ ยี่สิบหก พระขุนแผนนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูไม่ทันนะผมสามารถกอกลับไปแล้วก็กด stop ดูได้นะครับผม คุณภาพวิดีโอนี่คมชัดมากเลยนะครับพี่ๆพี่ๆจะได้เห็นองค์พระเหมือนได้เห็นองค์จริงๆเลยนะครับ สีไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นี่จะเป็นปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนาะ นี่นะครับผมสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้ดูรอยจานนะครับผมรอยจานตรงปลอกนะครับ ในรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะผมปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนี้นะครับผมขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคานี้เลยนะครับเนาะ หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดึงออกมาแต่อันนี้จะดึงไม่ให้สุดฝักนะเพราะว่า เดี๋ยวจะผิดกฎของทาง YouTube นะครับผม นี่นะครับ ถ้าพี่ๆอยากดูภาพแบบชัดๆแบบเต็มๆนะผมก็สามารถทักไลน์มากันได้นะผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ นี่นะผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ปากกาหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ท่านใดได้ไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมที่พี่ๆได้เครื่องรางสวยๆแบบนี้ไปเก็บนะครับ ผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมพี่ๆท่านใดเห็นก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี ที่แปดสิบนี้แล้วนะครับ ในรายการนี้ก็จะเป็นปากกาหมอหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นด้าม น่าจะเป็นด้ามไม้นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ ขออนุญาตนะครับพอดีว่ามือไปชนกล้องนะครับเนาะ นี่นะผมรอยแกะสลักที่ ปอกปากกานะครับ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับในรายการที่ผมเปิดให้ราคาเท่ากันเลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะ หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ ทุกอองค์ในทั้งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะส่งฟรีทุกรายการนะครับผมจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจก่อนได้เลยนะครับผมหากชมแล้วชอบใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่สั่งเช่าบูชาไปแล้วไปรษณีย์ก็จะไปจัดส่งให้พี่ๆภายใน สองถึงสาม วันทำการนะครับผมหากไปรษณีย์โทรติดต่อไปหาพี่ๆรบกวนพี่ๆรับสายทางไปรษณีย์ด้วยนะครับเนาะถ้าหากว่าพี่ๆสั่งแบบเก็บเงินปลายทางไปนะครับ นี่นะผมรายละเอียดคมชัดนะครับ รับประกันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมทุกรายการใน อี พี นี้นะครับผมพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับ ค่อยๆดูไปพร้อมกันลองพิจารณาไปพร้อมกันอย่างช้าๆนะครับพี่ๆท่านใดเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้ทุกรายการเลยนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยโดยช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมชื่อจะเป็นชื่อช่องวัตถุมงคลสี่ทิศเลยนะครับหรือว่าจะเป็นโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้ อี พี หน้าฝากพี่ๆกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ